Four, three, two, one, zero.
ถ้าจะว่ากันไปแล้วนะครับในเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ ตรงนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น นะครับดาวนะครับ สามสี่ ดวง นะครับห้าดวง นะครับชุมนุมวนๆอยู่ที่ลัคนากรกฎที่เรือนการเงินของชาวลัคนากรกฎบ้าง นะครับ คือสิ่งที่จะบอกให้ฟังตรงนี้ก็คือว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย มันโคจรโคจรทับลัคนาราศีกรกฎอยู่และเดี๋ยวประมาณกลางกลางเดือนสิงหาคมมันก็จะย้ายเข้าเรือนเกษตรของตัวมันเอง ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับใครที่มีความรู้สึกว่าตัวเองชักหน้าไม่ค่อยถึงหลัง มีความรู้สึกจุกจิกใจกับปัญหาการเงิน เดี๋ยวปัญหาต่างๆ จะถูกแก้นะครับให้คลายไปทีละเปราะทีละเปราะ อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกกับชาวกรกฎแบบนี้ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับคุณมีความรู้สึกไม่ค่อย happy นักเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อรายรับรายจ่ายมีความรู้สึกว่าตัวเอง control ในเรื่องของการเงินได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่เดี๋ยวพอสิงหาคมนะครับกลางกลางเดือนไปแล้วอะไรหลายๆอย่างน่าจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบนะครับช่วงนี้ชาวกรกฎจะวุ่นวายวุ่นวืออยู่กับเรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัวก็ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกครับเรื่องความรักนั่นแหละนะครับมีความรู้สึก ไม่ค่อย happy นักแล้วมันก็จะกระทบไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยเพราะชาวกรกฎหรือชาวปูเนี่ยเป็นคนที่มีความอ่อนไหวในเรื่องของความรู้สึกคือมันแยกแยะไม่ค่อยออกระหว่างในเรื่องของการเงินกับเรื่องของความรักอ่ะคือเมื่อไหร่ถ้าเกิดความรักมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวการเงินมันจะเรด้วยเรรวนไปด้วยไปสังเกตดูให้ดีเลยนะชาวกรกฎทุกท่านนะครับ ฉะนั้นชาวกรกฎต้องการจะแก้ไขปัญหายุ่งยากใจตรงนี้โดยด่วนในช่วงประมาณต้นต้นเดือนสิงหาคม แต่เดี๋ยวพอเข้าประมาณช่วง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อะไรไปแล้วก็จะ happy ขึ้นครับสบายใจขึ้น อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณนั้นทุกข์ใจหนักใจหนักอกไม่ค่อยเป็นไปอย่างหวังก็ดูเหมือนกับจะค่อยๆคลายไปคลายไปทางที่ดีขึ้นครับ ใครก็ตามนะครับที่มีคู่หรือมีความรักอยู่แล้วมันไม่ได้อย่างหวัง ถ้าเกิดตัดสินใจเลิกกันในช่วงต้นๆสิงหาคมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆมาคุยมาคบหาทำให้คุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นโอเคอาจจะไม่ใช่พอเลิกเก่าแล้วมีใหม่ทันทีหรอกแต่ว่ามันก็ทำให้เรามีความรู้สึกปลดความจุกจิกยุ่งยากใจไปได้ในหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าชาวกรกฎเนี่ยมัน อย่างที่ผมบอกอะพอความรักมันเป็นปัญหาปุ๊บมันรวนไปในเรื่องอื่นๆด้วยฉะนั้นอะไรก็ตามที่ที่มันรบกวนจิตใจรกใจเรานะครับถ้าเกิดตัดสินใจได้ผมว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ดี นะครับถ้าเกิดคุณ มีความรู้สึกว่าอะไรที่มันไปไม่ได้แล้วอยากจะเทคกระเบรกหรือพอไว้แค่นี้ก็มีโอกาสจะเป็นไปได้สูงนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับพอผ่านไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หลายสิ่งหลายอย่างก็ค่อยๆ happy ขึ้นสบายใจขึ้น ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับผมย้ำว่าอะไรที่คุณไม่ค่อยโอเคกับมันและมีความรู้สึกว่าต้องทนต้องอดทนก็ให้คิดสมัยเลยนะครับเอาความสุขของตัวเองไว้เป็นที่ตั้งอะไรก็ตามที่ตัวเองมีความสุขใครก็ตามที่เข้ามาและทำให้เราเองจิตใจมันไม่ปลอดโปร่งมันทุกข์ใจก็อย่าไปเสียเวลาแม่งนะครับ อย่างไรก็ตามครับชาวลัคนาราศีกรกฎผมถือว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นช่วงเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะครับการเงินที่เคย control ไม่ได้ก็น่าจะ control ได้ดียิ่งขึ้นความรักถ้าเกิดต้องตัดสินใจสักอย่างหนึ่งเพื่อความสบายใจของตัวเองแล้วตัดสินใจไปเลยผมว่าดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับใครที่ความรักมันไปไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วก็พอแค่นี้นะครับทำตัวว่างๆฟรีๆหรือว่ารอเจอคนใหม่ก็ได้ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีสวัสดี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล